คุณเคยมีสักเกมในชีวิตไหมครับ ที่พยายามชวนเพื่อนมาเล่น และมันก็ไม่มาเล่นสักที และชวนคนเหล่านั้นนานแค่ไหนครับ 10 นาที 2 วัน 1 สัปดาห์ ซึ่งส่วนใหญ่เมื่อคุณป้ายยาเกมไหนก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขาโอเคหรือชอบเกมนั้นอยู่แล้วเนี่ยการตอบรับมันก็ง่ายใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่แล้วก็ชวนให้ตายก็ไม่มีทางที่เขาคนนั้นจะเหลียวแลนะครับ และเกมที่ผมพูดถึงต่อจากนี้ ผมใช้เวลาเพื่อป้ายยาเกมนี้กับพี่ๆน้องๆถึง 3 ปี แต่จริงๆก็ 4 ปี เพราะผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่ Early Access แล้วล่ะครับ และในที่สุดวันนี้ที่ผมรอคอยมาตลอด 3 ปี วันที่ผมจะได้เล่นเกมกับเพื่อนๆ ใช่แล้วครับทุกคน พวกเขาซื้อเกมนี้มาเล่นกับผมแล้วครับ <laughs> ผมทำได้แล้วครับทุกท่าน <laughs> แล้วก็ได้เล่นอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วก็ไปเล่นเกมอื่นซะแหละ อ้าว แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นประสบการณ์ที่แย่เลยกับสุดยอดเกม Third Person Shooting Roguelike ที่จะพาคุณไปสู่ความเดือด สุดมัน มันจนเครื่องคอมกังๆของผมกรีดร้องออกมาว่า ปรับเกมให้ภาพ low หน่อยเถอะพ่อคุณ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Gone Rogue และนี่คือ Risk of Rain 2 เกมนี้เป็นเกม Third Person Shooting Roguelike นะครับ ไม่ว่าจะเล่นคนเดียวหรือเล่นหลายคนก็อร่อย เกมถูกปล่อยออกมาเต็มรูปแบบในปี 2020 พัฒนาโดย Hopoo Games ผู้พัฒนาเกมอินดี้ที่พัฒนาเกมแนว Side Scrolling เช่น Deadbolt และ Risk of Rain ภาคแรกที่ได้รับรางวัลมากมาย และในภาคนี้พวกเขาได้ Gearbox Publishing ผู้จัดจำหน่ายเกมเจ้าดังช่วยในการจัดจำหน่าย และแน่นอนครับเกมนี้ได้คะแนนรีวิว Overwhelmingly Positive ใน Steam ครับ ว้าว เกมหลักราคาบน Steam จะอยู่ที่ 319 บาท เกมหลักราคาบน Epic Store จะอยู่ที่ 339 บาท DLC หลัก Survival of the Void ราคาบน Steam และ Epic จะอยู่ที่ 199 บาทครับ ราคาแบบเกมเต็มบวก DLC บน Steam และ Epic จะอยู่ที่ประมาณ 450 บาทครับ ซึ่งผมก็แนะนำเช่นเคยนะครับ ให้ซื้อแบบรวม DLC ไปเลยครับ จะได้เนื้อหาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดครับ แต่ถ้ายังลังเลว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ก็สามารถรอช่วงลดราคาได้นะครับ ก็ไม่ว่ากัน และในตอนที่ผมทำคลิปนี้ได้ข่าวว่าจะมี DLC ตัวใหม่ของเกมมาเพิ่มอีกในชื่อ Seeker of the Storm ซึ่งดูทาง Gearbox จะเป็นผู้จัดจำหน่ายที่เห็นความเป็นไปได้ของแฟรนไชส์นี้นะครับ ภาพรวมของเกมนี้มันคือ Third Person Shooting นะครับ โดยมีองค์ประกอบของ roguelike มาผสมครับ เราจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตที่จะต้องตะลุยในดาวต่างๆ เอาตัวรอดและอัปเกรดตัวละครเพื่อเปิด teleport ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะกำจัดบอสตัวสุดท้ายได้นะครับเผชิญกับวิบากกรรมอำมหิตที่จะรุมกระทืบโดยเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวนับร้อยชิบหายแล้ว โดยเราจะสามารถเก่งขึ้นจากการกำจัด monster เก็บไอเทมเพื่อไปกำจัดบอสใหญ่ เมื่อกำจัดบอสใหญ่ได้แล้วก็ชนะเกมครับ <laughs> พูดเหมือนง่ายเลยว่ะ <laughs> ความสนุกของเกมคือการสู้กับ monster ที่มีความหลากหลายมากๆนะครับและจำนวนก็เยอะอย่างกับ Bullet Heaven เลยล่ะโชคดีที่เกมนี้ของทุกอย่างในเกมนะครับเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นและไม่ค่อยมีข้อเสียนะครับไม่เหมือนกับ Gunfire Reborn ที่ผมเคยทำรีวิวไปนะครับซึ่งก็มาถูกแนวทางของเกมนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยในระหว่างสู้เนี่ยเราแทบจะไม่มีเวลาคิดเรื่องบิวเลยครับเพราะทุกวินาทีจะมีความเป็นความตายเป็นเดิมพันนะครับโดยเฉพาะช่วงหลัง 30 นาทีแรกของเกมไปแล้วบอกได้เลยว่านัวจัดข้อดีของเกมนี้นะครับ 1 เกมจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง อันนี้คือรวมกำจัดบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเหมาะกับคนที่มีเวลาเล่นเกมไม่มาก เกมไว ตัวละครหลากหลายและมี replayable สูงมากๆ คือผมคิดว่าถ้าอย่างต่ำๆก็น่าจะตัวละครละสักราวๆ 20-50 ชั่วโมงได้นะครับ ถ้าแบบจะเล่นและออก build ให้เก่งได้เนี่ย ซึ่งในเกมนี้จะมีตัวละครและรวม DLC เนี่ยอยู่ที่ 14 ตัว โอ้แม่เจ้า เพราะงั้นนะครับสำหรับผู้เล่นที่ชอบเกม roguelite เดือดๆมันๆ เกมนี้คุ้มแน่นอนครับ และข้อเสียนะครับคือไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบเกมที่มีสีจัดจ้านนะครับ และคนที่มีอาการ motion sickness นะครับ และไม่เหมาะกับคนที่หมายถึงว่า aim ไม่เก่งนะครับ เพราะตัวละครเกินครึ่งจะต้องใช้การ aim หรือการเล็งด้วยเมาส์นะครับ หรือจอยก็แล้วแต่นะครับที่คุณถนัดในการโจมตี ไม่จำเป็นต้องยิงหัวก็จริงนะครับ แต่มอนบางตัวก็เล็กเกิน ซึ่งทำให้บางทีการยิงโดนไม่โดนบ้างเนี่ยทำให้บางคนอาจหงุดหงิดได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆในเกมนี้นะครับ ควรจะต้องปรับ texture ให้เป็น low นะครับ เพราะว่าเกมจะมีปัญหาเวลาที่ monster ในช่วงประมาณ 50-60 นาทีขึ้นไปเนี่ย จะทำให้เครื่องกระตุกนะครับ เพราะว่าตัวเกมจะ render monster ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะงั้นคอมเก่าๆ ก็อาจจะประสบปัญหานี้พอสมควร และอีกข้อเสียหนึ่งที่ผมเจอมาในการเล่นแบบ multiplayer นะครับ คือเราไม่สามารถชุบเพื่อนที่ตายในด่านได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราตายในด่านเนี่ยผู้เล่นที่ตายจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะงั้นถ้าเพื่อนที่เล่นไม่เก่งหรือไม่มีประสบการณ์ อาจจะทำให้ประสบการณ์ในการเล่นขาดห้วงหรือสะดุดจากการตายในด่านช่วงหลังๆได้ครับ แล้วก็จบรีวิวแบบสั้นๆไปแล้วนะครับ ต่อจากนี้นะครับจะเป็นการรีวิวแบบละเอียดสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นนะครับ ที่เพิ่งโดนผมป้ายยามา ถ้าใครพร้อมแล้วก็เชิญรับชมต่อได้เลยครับ ในรีวิวเต็มนี้ผมจะรีวิวตัวเกมหลักพร้อม DLC Survivor of the Void นะครับ แต่ผมจะไม่ลงลึกใน skill อื่นตัวละครนะครับ เพราะว่ากว่าจะปลดล็อกได้บอกเลยว่าโคตรยากและใช้เวลานาน เพราะงั้นผมจะแนะนำแค่ตัวละครทุกตัวและ skill พื้นฐานนะครับ ส่วนบอสนั้นจะขอแบบเร็วๆนะครับ จะได้ไม่เบื่อกันซะก่อน ไอเทมในเกมนี้คือของที่จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น และมีทักษะต่างๆ เพิ่มขึ้นด้วยครับ จะได้รับจากหลายวิธีมากๆในเกมนะครับ เช่นกล่องในด่าน แลกในด่าน Bazaar Between Time หรือการกำจัด Elite ก็จะมีโอกาส drop Equipment พิเศษด้วยเช่นกันครับ ไอเทมที่เราเก็บเราสามารถเก็บซ้ำได้เพื่อเพิ่มความสามารถนั้นๆให้ไอเทมนั้นๆได้ด้วยนะครับ โดยเราสามารถอ่านข้อมูลได้ทั้งก่อนเริ่มและเริ่มเกมไปแล้วได้ด้วยนะครับ ยกเว้นแค่ Equipment นะครับที่ไม่สามารถอัปเกรดขึ้นได้ และในช่วงเริ่มนะครับเราจะมีตัวละครให้เล่น2บวก1ตัว นั่นก็คือ Commando Huntress แล้วก็ Railgunner นะครับจาก DLC การควบคุมโดยคร่าวๆจะเป็นตามนี้ครับ คลิกซ้ายคือการยิงปกติหรือ primary คลิกขวาคือการยิงรูปแบบที่ 2 หรือเราจะเรียกว่า secondary กด shift คือ utility หรือ skill อรรถประโยชน์ กด control เพื่อวิ่งครับ กด R คือ special หรือ skill พิเศษ แต่ในที่นี้ผมจะอธิบายและเรียกมันว่า ulti นะครับ หรือ ultimate และ space bar คือปุ่มกระโดดนั่นเอง และก็เข้าสู่การแนะนำตัวละครกันแล้ว เอาละใครที่คิดว่าตัวเองแบบว่า <coughs> โอ้ผมเป็น hardcore player ขอจัดดอกๆได้ไหมครับก็คอมมานโดเลยครับ hardcore สะสมใจเลยทีเดียว <laughs> เพราะตัวนี้อาวุธคู่ใจนะครับเป็นปืนคู่นะครับที่เราต้องเล็งเป้าเองทั้งหมดนะครับการโจมตีปกติจะเป็นการยิงปืนคู่รัวๆนะครับไม่มี reload แต่กระจายกระสุนหากยิงค้างนานนะครับการยิงแบบที่ 2 จะเป็นยิงกระสุนแสงทะลุศัตรูทุกตัวนะครับยิ่งทะลุหลายตัวก็ยิ่งแรงมากนะครับและความสามารถ utility ของตัวนี้คือการกลิ้งหลบการโจมตีได้ครับถึงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> และ ulti นะครับจะเป็นการยิงแบบรัวกระสุนใส่เพื่อ stun ศัตรูโดยท่านี้ใช้ได้ 2 แบบนะครับคือยิงรัวเพื่อจบ damage กับยิงกราดเพื่อ stun ศัตรูหลายตัวได้นะครับไอเทมที่แนะนำคือไอเทมที่เพิ่มความเร็วในการโจมตี Critical และ Trigger ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเช่น stun slow หรือ missile ก็คุ้มค่าเช่นกันนะครับเพราะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ fire rate ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าตัวเองเป็นแบบว่า <coughs> คือหนูเป็น casual player อะค่ะ ขอแบบไม่ยากได้ไหมครับพี่ ได้เลยครับน้องเลือก Huntress เลยครับน้อง จุดเด่นของตัวละครนี้คือการโจมตีปกติจะเป็นการล็อกเป้าศัตรูนะครับ แค่เอา cross hair นะครับใกล้ศัตรูตัวนั้นนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องวางท่าเป้าเป๊ะๆนะครับ ก็สามารถวิ่งและยิงไปด้วยได้นะครับ เป็นตัวละครที่สามารถเคลียร์ฝูงศัตรูได้จำนวนมากได้ดีนะครับ เป็นตัวที่มี mobility สูงตัวหนึ่งเลยทีเดียว ไอเทมที่แนะนำนะครับคือไอเทมที่เพิ่มความเร็วการโจมตีเพิ่ม critical และเพิ่มจำนวนการใช้ skill ต่างๆนะครับ เพราะตัวนี้ skill ชี่และ ulti แรงมากๆนะครับ เน้นการกำจัดศัตรูในจำนวนมากครับ ตัวต่อไปคือ Bandit จะเป็นตัวละครที่ปลดล็อกได้โดยการผ่าน teleport ที่ 3 ใน run นั้นๆ โดยไม่ตายนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากเท่าไหร่ ตัวละครนี้จะเน้นการโจมตีเป็น combo และต้องใช้ความเข้าใจพอสมควรนะครับ ถึงจะเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจะเน้นการ stealth และกำจัดศัตรูด้วย skill นะครับ ไอเทมที่เหมาะกับตัวละครนี้คือบวกความเร็วโจมตี บวก critical และเพิ่มจำนวนการใช้ skill นะครับกำไลธาตุหรือ combo ที่เป็นไอเทม trigger ก็ใช้ได้เช่นกันครับ Multi จะเป็นตัวละครที่ปลดได้โดยผ่าน teleport boss ในด่านแรก 5 run ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เน้นทำ damage ในทุกระยะนะครับ อยู่ที่ skill ว่าเอา skill อะไรมานะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ skill พื้นฐานเนี่ยแหละครับ ข้อดีของตัวนี้คือ damage ค่อนข้างหนักมาก และหากบิวดีๆเนี่ยสามารถฆ่าบอสได้ไม่ถึงวินาทีด้วยนะซ้ำนะครับ ข้อเสียคือ mobility ที่ค่อนข้างแย่นะครับ และมีปัญหาเรื่องการขึ้นลง high ground เพราะงั้นการใช้ cover ให้เป็นประโยชน์ทำให้ตัวนี้ดูจัดๆเลยนะครับ ไอเทมที่เหมาะกับตัวละครนี้คือความเร็วโจมตี Critical และ trigger ที่เป็นเปอร์เซ็นต์จะมีผลดีมากๆนะครับ เพราะตัวนี้มีค่า fire rate สูงที่สุดในเกมนะครับ ก็คือเก็บไอเทมคล้ายๆกับคอมมานโดไปเลยก็ได้ครับ แต่ว่า ไอเทมประเภทป้องกันก็ควรจะมีมากขึ้นหน่อยนะครับ Engineer เป็นตัวละครที่ปลดได้โดยผ่าน stage รวมกันทุก run ได้ 30 stage นะครับ เป็นตัวละครเฉพาะทางที่เน้นการยืนเป็นจุดๆ และทำ damage จากการวางป้อม และคุ้มครองเพื่อนและป้อมด้วยการกางโล่โดมขนาดใหญ่นะครับ ข้อเสียเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมือนจะเล่นง่ายนะครับ แต่พูดกันตามตรงว่ายากมากในกรณีที่เล่นโซโล่นะครับ เพราะการโจมตีของตัวนี้ค่อนข้างใช้ยากและต้องฝึก และที่สำคัญนะครับคือมีปัญหาในการโจมตีระยะไกลครับ Mobility ก็ต่ำมากด้วยเช่นกัน ถือว่าระดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ ไอเทมที่เหมาะกับตัวละครนี้นะครับ ที่เหมาะมากๆคือ Bustling Fungus นะครับ คือป้อมเราจะได้ฮิวตัวเองได้นั่นเองนะครับ ที่เหลือก็ใช้ไอเทมประเภท trigger และ Mobility หรือป้องกันบ้างนะครับ เพื่อให้เอาตัวรอดในช่วงท้ายเกมได้ Artificer เป็นตัวละครที่ปลดล็อกได้โดยการจ่าย Lunar Coin 10 เหรียญใน Bazaar Between Time นะครับ เป็นตัวละครที่เรียกว่าเป็นสาย skill ก็ไม่ผิดนักนะครับ มีความสามารถในการโจมตีด้วย skill ที่รุนแรงและกว้างมาก และมี skill ในการสังหารแบบทันที หาก HP ของศัตรูต่ำหรือเท่ากับที่กำหนดนะครับ และมีความสามารถในการ hover โดยการกด Space Bar ค้างไว้นะครับ ซึ่งถือว่าช่วยให้การทำ damage ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อลอยอยู่กลางอากาศ ข้อดีคือ skill เป็นวงกว้าง รุนแรงมาก ระดับที่ว่านัดเดียวตายหมู่ก็ทำได้นะครับ ข้อเสียคือต้องรอ cooldown และการโจมตีปกติที่ยิงให้โดนศัตรูกลางอากาศค่อนข้างยากนะครับ ไอเทมที่ตัวนี้พึ่งพาจะต้องเป็น Mobility เยอะหน่อยนะครับ และเป็นไอเทมเพิ่มจำนวน cooldown หรือ skill นั่นเองครับ เอาล่ะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่ผมชื่นชอบที่สุด สุดยอดตัวละครที่เล่นกี่ครั้งก็สนุกเสมอนะครับ และมันจะตามหลอกหลอนคุณในทุกเกมหมาที่คุณเล่นนั่นก็คือ Mercenary นะครับ AKA Yasuo AKA Juggernaut AKA Genji นะครับ <laughs> เป็นตัวละครที่จะปลดล็อกได้ผ่าน Challenge True Respite คือการจบเกมโดยไปกดที่แท่น Obelisk นะครับ เป็นตัวละครที่สนุกที่สุดในเกมสำหรับผมแล้วนะครับ ตัวละครจะใช้ดาบในการโจมตีระยะใกล้และรุนแรงมาก การโจมตีค่อนข้างกว้างนะครับ ความคล่องตัวสูงมากและน่าจะสูงที่สุดในทุกตัวละครด้วยนะครับ ข้อดีที่สุดของตัวนี้คือมีท่าที่เป็นอมตะถึง 2 ท่าเลยนะครับ และถ้าหากเราเล่นได้เหมาะๆและ combo ดีๆเนี่ยตัวนี้จะตายยากมากๆนะครับ และ combo สนุกมาก ข้อเสียคือการโจมตีกลางอากาศที่ต้องใช้ท่าพุ่งตัวไปฟันนะครับ และมีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับ damage ตลอดเวลานะครับ เพราะงั้นเราจะต้องฝึกให้ชำนาญ ถึงจะสามารถอยู่ในการต่อสู้ได้นานๆได้นะครับ ไอเทมที่แนะนำคือความเร็วโจมตี Critical จำนวน skill และลด cooldown ของตัวละครนะครับ และที่โกงที่สุดสำหรับผมนะครับ นั่นก็คือ Brain Stalk นะครับที่เมื่อกำจัด Elite ได้สำเร็จเนี่ยจะสามารถใช้ skill ได้แบบรัวๆนั่นเอง Rex เป็นตัวละครที่ปลดล็อกได้ผ่าน Challenge Power Plant คือเมื่อเริ่มเกมให้คุณนำ Fuel Array นะครับที่อยู่ด้านหลัง pod ตอนเริ่มเกม ไปที่ซากหุ่น Rex นะครับในด่าน Abyssal Depths นะครับเป็นตัวละครกึ่ง support ที่การโจมตีจะเป็นการ debuff ศัตรู และ heal เลือดได้ทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างเล่นยากและเฉพาะทางมากๆ และเหมาะกับการเล่น multiplayer มากกว่าโซโล่นะครับข้อดีคือ skill โจมตีบางท่าไม่มี cooldown นะครับความเสียหายรุนแรง และสามารถ debuff ศัตรูจำนวนมากๆได้เพื่อให้เพื่อนและตัวเองเล่นง่าย ข้อเสียคือถ้าโจมตีและ skill ใช้ยากมาก บางท่าต้องจ่าย HP ของเราเพื่อในการใช้นะครับ หากเราใช้รัวๆหรือบริหารเลือดไม่ดีนะครับ มีโอกาสตายได้เลยนะครับ ไอเทมที่แนะนำคือ Critical เพิ่มจำนวน HP ป้องกันหรือลด damage และเพิ่ม Mobility ครับ Loader เป็นตัวละครที่ปลดล็อกได้โดยผ่าน Challenge Guidance Offline นะครับ คือโดยการกำจัดบอสที่ชื่อ Alloy Warship Unit ในด่าน Silent Core นะครับ เป็นตัวละครสายแท้งที่มี HP สูงมากนะครับ และมีความสามารถในการสร้างเกราะชั่วคราวและ Mobility ที่สูงที่แลกกับการโจมตีระยะประชิดนะครับ เป็นตัวละครที่เน้นการยืนชนกับศัตรูโดยการโจมตีเรื่อยๆนะครับเพื่อทำเกม ข้อดีคือเป็นตัวละครที่เรียกว่าอึดที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับถ้านับแค่ว่าความสามารถของตัวละคร และมีการโจมตีที่รุนแรงพอสมควร ข้อเสียคือเป็นตัวละครที่เล่นยากด้วยระยะและท่าโหนของสไปเดอร์แมนที่ต้องฝึกในการให้ประโยชน์สูงสุดกับตัวละครนี้นะครับ ไอเทมที่แนะนำคือความเร็วโจมตี cooldown skill ลดความเสียหายและเพิ่ม mobility ครับเอกริดเป็นตัวละครที่ปลดล็อกได้โดยการผ่าน Challenge to be the Left Alone คือต้องผ่านด่านที่ชื่อว่า Void Fields นะครับ โดยเข้าไปใน New Portal ที่ปรากฏใน Bazaar Between Time ครับ เป็นตัวละครที่สามารถสร้างสถานะผิดปกติต่างๆ ได้ เช่น Poison และ Blight ใส่ศัตรูนะครับ ซึ่งมีความรุนแรงค่อนข้างสูง และแพร่พิษออกไปได้ต่อเนื่องนะครับ หรือความสามารถในการกระโดดใส่ศัตรูเพื่อ stun เป็นวงกว้าง ข้อดีนะครับ มีการโจมตีที่สร้างสถานะพิเศษนะครับ เป็นพิษที่ทำ damage ในวงกว้างและคล่องตัวสูง ข้อเสียนะครับ เป็นตัวละครที่ตีประชิดนะครับ และมีปัญหาเรื่องการโจมตีระยะไกลและบนอากาศครับ ไอเทมที่แนะนำนะครับคือไอเทมที่สร้าง damage เพิ่มเติมทั้งหมด เพราะจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้ความเสียหายพิษด้วยเช่นกันนะครับ และที่เหลือก็คือของลดความเสียหายและ mobility เพิ่มเติมนะครับ กัปตัน เป็นตัวละครที่ปลดล็อกได้โดยการผ่าน Challenge Wash Away นะครับ คือการกำจัด Final Boss และจบเกมนั่นเองนะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ การโจมตีมีหลากรูปแบบและรุนแรง สามารถ stun ศัตรูระยะไกลได้ และท่า R ที่เรียก Beacon มาช่วยในการสร้างสถานะต่างๆ เช่น Beacon Heal และ Beacon Stun นะครับ แต่ข้อเสียก็คือเมื่อเรียกลงมาแล้วนะครับ จะไม่สามารถใช้ skill R ได้อีกในด่านนั้นๆนะครับ ข้อดีของตัวละครนี้คือสร้างความเสียหายได้รุนแรง และสร้างรูปแบบการเล่นในเชิง support ตัวละครอื่นได้ดีนะครับ ข้อเสียคือเป็นตัวละครที่ mobility ต่ำที่สุดในเกม และไม่มี skill เอาตัวรอดเฉพาะหน้าเลย จึงต้องใช้ทักษะในการเอาตัวรอดของผู้เล่นเองนะครับ และไอเทม build skill R ที่ต้องเลือกพื้นที่ในการใช้อย่างรอบคอบเพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดของ Beacon นะครับ ไอเทมที่แนะนำนะครับคือไอเทมที่สร้าง damage เพิ่มเติมทั้งหมดครับและที่เหลือก็คือของลดความเสียหายและ mobility เพิ่มเติมนะครับ Rail Gunner เป็นตัวละครที่ปลดล็อกได้ทันทีเมื่อซื้อ DLC Survival of the Void นะครับ เป็นตัวละครที่ทำ damage การโจมตีหนึ่งครั้งได้สูงที่สุดในเกมนะครับ การโจมตีจะเป็นการใช้ปืน railgun ยิงระยะไกลนะครับ และสามารถยิงแบบ tracking ได้เมื่อโจมตีแบบไม่ใช่ scope นะครับ ข้อดีคือเป็นตัวละครที่สร้างความเสียหายกับบอสได้ดีที่สุดนะครับ สามารถกำจัด monster ประเภท elite ได้ดีมากๆตัวหนึ่ง ข้อเสียคือเป็นตัวละครที่มี mobility ค่อนข้างต่ำนะครับ และต้องใช้ความสามารถในการเล็งของผู้เล่นเอง เพื่อโจมตีให้ถูกจุดอ่อนของศัตรูนะครับ ไอเทมที่แนะนำคือ Critical ของที่ trigger ในครั้งแรก เช่นกำไลไฟและน้ำแข็งนะครับ ของเพิ่มพลังโจมตีในทุกรูปแบบ ลด cooldown และความเร็วโจมตีครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ Void Fiend เป็นตัวละครที่ปลดล็อกได้โดยการผ่าน Challenge Ragged Below คือการผ่าน 50 wave ในโหมด Simulacrum นะครับ หรือกำจัดบอสที่ชื่อว่า The Planetarium เป็นตัวละครที่มี mechanic Corruption ที่สามารถแปลงร่างเป็นโหมดคลั่งเมื่อเก็บชาร์จจนครบนะครับ ผู้เล่นจะต้องบริหารเกจ Corruption นี้เพื่อให้ Void Fiend สามารถสร้างความเสียหายได้เต็มประสิทธิภาพ ข้อดีคือเป็นตัวละครที่เน้นความเสียหายระยะกลางที่มี damage ค่อนข้างสูงนะครับ และมีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงด้วยเช่นกัน ข้อเสียคือเป็นตัวละครที่ฝึกและบริหารเกจ Corruption และ HP ซึ่งหากไม่สามารถใช้ถูกจังหวะ หรือไม่รู้ว่าจะเก็บเกจยังไงตัวละครนี้จะอ่อนแอมากๆเลยครับ ไอเทมที่แนะนำคือลด cooldown critical ความเร็วโจมตีและของ trigger ส่วนสุดท้ายก็คือของฟื้นฟู HP ครับ และสุดท้ายสุดยอดตัวละครลับที่ไม่สามารถเลือกได้ตอนต้นเกมครับ แต่จะสามารถได้ก็ต่อเมื่อตัวละครเราเก็บไอเทม Set of Heresy ครบ 4 ชิ้นระหว่างเกมนะครับ ผมจะขอไม่ลงลึกรายละเอียดของตัวละครนี้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ตัวละครที่ปลดล็อกให้เล่นได้ตามปกติ แต่โดยรวมแล้วเป็นตัวละครที่มีค่า status สูงลิบลิ่วเลยนะครับ ทั้ง HP และการโจมตีและ Mobility ที่เรียกว่าสูงสุดของทั้งเกมเลยก็ว่าได้นะครับ การโจมตีจะเป็นการยิงกระสุน 12 นัดติดตามนะครับ และมี skill ระเบิด damage ตาม debuff พิเศษ แลกกับการที่ HP จะลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่สามารถบริหาร skill ได้โดยใช้ skill ที่ชื่อว่า Shadow Fade เพื่อฟื้น HP แล้วเอาตัวรอดได้ครับ ตัวเกมหลักจะมีความยาก 3 ระดับดังนี้นะครับ Drizzle หรือโหมดง่าย เหมาะสำหรับผู้เล่นและคนที่อยากเริ่มเล่นแบบสบายๆนะครับ Rainstorm หรือโหมดปกติเหมาะกับผู้เล่นที่เคยเล่นแล้ว หรืออยากเพิ่มความท้าทายที่มากขึ้นนะครับ และ Monsoon หรือโหมด Hardcore ที่เหมาะกับผู้เสพความตาย ซึ่งขออธิบายแบบรวบรัดโดยใช้ commando ในโหมด Rainstorm นะครับ เกมนี้สามารถเล่นจนจบได้ในตั้งแต่ run แรกเลยครับ เพราะงั้นในแต่ละ run เราสามารถเลือกได้ว่า run นี้เราจะปลดล็อกอะไรนะครับ หรือจะเล่นเพื่อจบเกมก็ได้นะครับ เป้าหมายในแต่ละด่านคือการตามหาสิ่งที่เรียกว่า Teleporter ในด่านนั้นๆนะครับ เพื่อสู้บอสและไปด่านถัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะพบด่านสุดท้ายที่ชื่อว่า Commencement นะครับหรือผมจะเรียกว่าดวงจันทร์นะครับเพื่อให้เข้าใจง่าย โดยปกติในแต่ละ run จะมี 6 ด่านนะครับรวมดวงจันทร์แล้ว ในด่านที่1ถึง4จะเป็นการสุ่มด่านจาก environment ใน pool นะครับซึ่งจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องจำ map แบบเป๊ะๆก็ได้นะครับเพราะกล่องและจุดแลกไอเทมส่วนใหญ่จะเป็นแบบสุ่มในด่านทั้งหมด แต่แค่ให้จำบางจุดที่เป็นจุดความลับของด่านนั้นก็พอนะครับเกมจะมีระบบเวลาที่เป็นหลอดด้านขวาบนนะครับซึ่งเกมจะกึ่งๆบังคับเราให้รีบเดินผ่านด่านนะครับซึ่งถ้ายิ่งช้าความยากของเกมก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยแนวคิดในการเล่นของผมจะสรุปง่ายๆ ดังนี้นะครับกำจัดศัตรูหรือเก็บเงิน เปิดกล่อง หา warp สู้บอส ไปด่านถัดไป ที่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าหากเราเลือกจะหา warp หรือกำจัดบอสในนาทีแรกๆนะครับ เมื่อเรากำจัดบอสไปแล้วศัตรูจะไม่เกิดอีกครับ จนกว่าด่านจะขึ้นด่านถัดไป ซึ่งก็จะทำให้เราไม่มีเงินไปเปิดกล่องในด่านนะครับ เพราะศัตรูเมื่อเรากำจัดจะได้โกนะครับ เพราะงั้นไม่ว่าจะกำจัดศัตรูหรือเก็บเงิน หรือจะหา warp ก็สามารถทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนได้นะครับ ก่อนกำจัดบอสนะครับ ส่วนพื้นที่ที่เป็น Void Field นะครับ ถ้าอยากได้ของที่อยู่ข้างใน เราจะต้องกำจัดสิ่งที่เรียกว่า Void Infector นะครับ เจ้าพวกนี้จะเป็นเหมือนแมลงตัวเล็กๆ สีม่วงๆนะครับ จะวิ่งไปเกาะตามศัตรูตัวอื่นนะครับ เมื่อกำจัดมันทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดในด่านเลยนะฮะ Void Field จะคลายออกนะครับ แล้วเราจะสามารถเก็บของใน Void Field ได้นะครับ ซึ่งก็แนะนำให้เก็บนะครับ เพราะว่าของ corrupt ค่อนข้างดีนะครับ และต่อจากนี้ผมจะแนะนำวิธีการสู้บอสพื้นฐานทั้งหมดในการเล่นปกติ แบบโคตรรีบให้ฟังนะครับ Beetle Queen ระวังลูกๆที่มันจะพุ่งใส่หน้านะครับ และทำลายลูกที่ลอยอยู่บ่อยๆ Cradle Strider พยายามกระโดดและเคลื่อนไหวตลอดตอนสู้นะครับ ตอนมันเลือดน้อยๆอยู่ห่างๆไว้ แล้วค่อยเข้าไปฆ่า Imp Overlord ควรสู้ระยะกลางระวังมัน warp ใส่และระวังเหยียบหนามมันด้วยนะครับ Magma Worm สู้ระยะไกลพยายามย้ายตำแหน่งสู้ตลอดเวลาสู้ที่สูงจะได้เปรียบ Wandering Vagrant หลบคลื่นพลังให้ได้เมื่อมันเลือดน้อยหาที่กำบัง หรือใช้ skill เอาตัวรอดทำไม่ได้ก็แตก Stone Titan เวลาโดนเล็งเลเซอร์ก็หาที่กำบัง ระวังโดนต่อยจากพื้น Grandparent ระวังร้อน มันยิงอะไรมาก็หาที่กำบังและอย่ารีบร้อนฆ่ามัน Sea Construct หากำบังระหว่างสู้ยิงจุดอ่อนทั้งหมดเมื่อมันใกล้ตายรอแป๊บหนึ่งแล้วค่อยรีบจบ damage และจะมีโอกาสหลายครั้งนะครับที่จะได้สู้กับพวก Elite จำนวนมากแทนนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ <laughs> แล้วก็มาถึงบอสใหญ่นะครับ บนดวงจันทร์นั่นก็คือ Mithrix บอสตัวนี้จะแตกต่างกับบอสตัวอื่นอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ และมี 4 phase เลยทีเดียว phase ที่ 1 มันจะใช้ค้อนและหนามในการโจมตีเรานะครับ โดยปกติมันจะวิ่งใส่หน้าเราเลยครับ พยายามวิ่งหนีและหาจังหวะโจมตีตลอดเวลานะครับ ค้อนจังหวะแรกจะเร็วมากๆ แต่อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้ามันง้างค้อนช้าๆนะครับ พยายามต้องหลบให้ได้นะครับ เพราะท่าโจมตีนี่มันรุนแรงมาก แทบจะ one hit kill เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าให้แนะนำก็คือต้องเก็บท่า utility ไว้เพื่อใช้เอาตัวรอดในท่านี้นะครับ และเมื่อสู้ไปสักพักมันจะกระโดดขึ้นฟ้าและทิ้งตัวเองลงมากลาง map นะครับ อันนี้หลบไม่ยากนะแค่กระโดดก็หลบพ้นแล้วนะครับ เมื่อกำจัดมันได้มันจะหนีไปและเข้าสู่ phase ที่ 2 phase ที่ 2 นี้มันจะส่งลูกน้องมาเต็ม map ไปหมดเลย อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าบิวมาดี หลักๆให้กำจัดศัตรูที่อยู่ใกล้และบนฟ้าก่อนนะครับ เพราะมันทำ damage กับเราตรงๆได้ หากรู้ว่ารับ damage มากเกินไปให้วิ่งหาที่กำบังทันทีนะครับ และเมื่อกำจัดศัตรูและลูกน้องจนหมดได้ มันจะเข้าสู่ phase 3 ใน phase ที่ 3 Mithrix จะลงมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันจะเอาจริง และมีท่าโจมตีใหม่ที่รุนแรงอีก 2 ท่านะครับ ท่าที่เพิ่มมาคือการง้างค้อนทุบและสร้างเสาพลังงานและคลื่นกระแทกออกไป ถ้าง้างค้อน phase แรกว่าแรงแล้ว phase นี้ใน one hit kill ของจริงเลยครับ ผมเคยลองเอา Build HP มาลองโดนทุบดูนะครับ ในความยากระดับกลางที่ HP ประมาณ 1,200 กว่าๆนะครับ ยังเกือบตายเลยครับ เพราะงั้นถ้าเป็น run แรกๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตายแน่ๆ ถ้าไม่มีของป้องกันช่วยและอีกท่าที่จะสร้าง shockwave นะครับหมุนสุ่มระเบิดตามเส้นนะครับซึ่งถ้าโดนเนี่ยความแรงก็ไม่ค่อยต่างจากเท่าไหร่เลยครับเพราะงั้นเทคนิคที่แนะนำมีอยู่ 2 วิธีนะครับเลือกว่าจะอยู่ใกล้ไปเลย หรืออยู่ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้นะครับเพื่อให้มองและหลบการโจมตีได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วผมก็ขอให้โชคดีกับการหลบท่านี้นะครับเพราะว่าผมตายจากท่านี้บ่อยมากๆและแทบจะเป็นสาเหตุหลักในการตายเลยก็ว่าได้นะครับ <laughs> เมื่อเรากำจัดร่างนี้ได้นะครับจะเข้าสู่ phase สุดท้าย ใน phase สุดท้ายนี้มันจะทำท่าเหมือนจะตายนะครับแต่สิ่งที่มันทำนะครับทำในสิ่งที่เกมอื่นไม่กล้าทำนะครับนั่นก็คือมันสูบ item เราไปหมดเลยครับใช่ครับมันเอาไปหมดเลยครับในระหว่างที่มันสูบ item เนี่ยเราจะไม่สามารถทำ damage ใส่มันได้ด้วยนะครับที่โหดร้ายก็คือพอมันสูบ item เราไปแล้วเนี่ย item ที่เราเก็บมาเนี่ยจะมีผลกับมันด้วยนะครับไอ้ยา แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เราสามารถเก็บไอเทมของเราคืนได้นะครับ โดยการทำ damage ใส่มันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือเราจะต้องพยายามเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ อย่าโดนการโจมตีของมันเลยสักอย่างจะเป็นดีที่สุดนะครับ และถ้ายิ่งบิวของคุณโหดสัตว์มากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งกลับมาเล่นงานคุณมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็คือต้องดึงสติของตัวเอง ให้ไม่ถูกการโจมตีของมันก็พอนะครับ และเมื่อกำจัดมันได้ยินดีด้วยครับ แต่เกมยังไม่จบครับ เย้อ้าวเมื่อกำจัดมันได้นะครับ เราจะต้องรีบหนีออกจากดาวครับภายในเวลาที่กำหนดนะครับ โดยที่เราจะสังเกตได้ว่าดวงจันทร์นี้มันมียานลำหนึ่งเนาะที่จอดอยู่ปากถ้ำที่เราออกมานะครับ นั่นแหละคือยานที่จะพาเราหนีนะครับ ให้เรารีบเข้า warp ที่ลอยๆอยู่ในด่าน มันจะสุ่ม warp เราออกมาด้านนอกนะครับ จากนั้นให้คุณใจเย็นๆนะครับ เดินอย่างระมัดระวัง หลบการโจมตีที่สุ่มออกมาในด่านด้วยนะครับ และพยายามอย่าตกเหวบ่อยเพราะจะเสียเวลามากๆนะครับ เพราะเวลาหนีเนี่ยเราจะมีเวลา 3 นาที รวมเราต้องไปชาร์จพลังงานที่ยานด้วยนะครับ เพราะงั้นเราจะต้องรีบไปถึงก่อนเวลาสักประมาณ 1 นาที จากนั้นให้เรายืนและต่อสู้ในเขตวงของยานนะครับ เพื่อชาร์จพลังงาน เมื่อชาร์จครบ 100% นะครับ ก่อนเวลา 3 นาทีที่ว่างก็จะเย้ยินดีด้วยครับ คุณจบเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจากนั้นก็จะได้รับชมฉากจบที่สวยงามและก็งงตามประสาเกม roguelike นะครับ แต่นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นนรกแห่งการปลดล็อกตัวละครเท่านั้นเอง ไม่ การเล่นในโหมด multiplayer นั้นจะเป็นการเล่นคล้ายโหมดโซโล่เลยครับ แต่ว่ากล่องในด่านจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนคน และของใครเก็บคนนั้นก็จะได้นะครับ แปลว่าเราต้องคุยกับเพื่อนและเลือกเก็บให้เหมาะกับตัวละครนั้นๆครับ และเกมนี้ไม่สามารถชุบชีวิตเพื่อนระหว่างด่านได้นะครับ แต่จะฟื้นคืนชีพในด่านถัดไปครับ feel การเล่นหลายคนส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคนเล่นไม่เก่งและคนเล่นเก่งมารวมกัน สุดท้ายคนที่บิวไม่ถึงหรือเล่นไม่เก่งอาจจะตายตั้งแต่ต้นๆของด่านได้นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาของเกมทำให้ต้องเกิดการแบกของใครสักคนจะจบเกมนะครับ ซึ่งก็มักจะเป็นด่านที่ 4 ต้นไปนะครับ เพราะงั้นการบริหารของแบ่งให้เพื่อนและการแบ่งให้ถูกตัวก็จะสามารถผ่านไปด้วยกันได้ครับ หรือมีอีกแนวคิดหนึ่งนะครับ ถ้าคิดว่าตัวละครที่แบกได้ตั้งแต่ใน stage 4 ขึ้นไป ก็ให้เน้นให้ของ damage กับตัวนั้นซะ และที่เหลือก็เป็นเน้นสนับสนุนเพื่อนคนนั้นแทนก็ได้เช่นกันครับ เกมนี้ยังมีโหมดเพิ่มเติมอีก 3 โหมดนะครับ ดังนี้ Prismatic Trials หรือผมจะเรียกว่าโหมด Daily Challenge นะครับ โดยจะเป็นการเล่นแบบด่านสั้นๆ เพื่อแข่งการทำเวลานะครับ ซึ่งบางตัวละครก็ต้องปลดล็อกท่าพิเศษจากโหมดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งโคตรยาก โหมด Eclipse เป็นโหมดที่จะเพิ่ม Modify ในแต่ละ run ที่เราเล่นนะครับ ทุกครั้งที่เราจบจะเพิ่มความยากแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เหมาะสำหรับสาย hardcore ตัวจริง และสุดท้ายโหมด Simulacrum หรือโหมดที่จะต้องปะทะกับศัตรูเป็น wave นะครับ ซึ่งจะมี challenge ที่ผ่านและปลดล็อกตัวละครด้วย ซึ่งโหมดนี้ก็สนุกใช้ได้เลยทีเดียว แต่ข้อเสียคือเครื่องจะกระตุกมากๆเลยนะครับ เวลา wave หลังๆเนี่ยไม่ได้เบื่อหรือยากนะครับ แต่ lag ชิบหาย และสุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากชวนเพื่อนเล่นเกมทำสำเร็จนะครับ ถ้าเขาซื้อก็อย่าลืมไปเล่นกับเขาด้วยเพราะอย่างน้อยๆก็หาเวลาเล่นสักครั้งสองครั้งก็ยังดี ไม่ใช่ว่าไปขายเขาจนซื้อแล้วก็ไม่เล่นกับเขานะครับ อันนี้ไม่แนะนำเพราะความสนุกจากการเล่นเกมกับเพื่อนคือคุณค่าที่แท้จริงครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เรื่องนี้อาจจะกระทบความสัมพันธ์และมิตรภาพของทุกฝ่ายนะครับ นั่นก็คือ อย่าเล่น Mercenary ด้วยกันนะครับเพราะตัวแม่งแค่เท่โคตรเก่งโคตรอันตรายและโคตรเบียว
เอ้ยแต่เกมมันเลือกซ้ำหลายตัวได้นะเว้ย
เฮ้ยกูไม่สนกูอยากเท่คนเดียวทำไมอะ และก็มาถึงท้ายคลิปนะครับต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูจนถึงตรงนี้นะครับช่วงนี้ผมกลับมาทำเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัวแล้วก็กะว่าเฮ้ยมีเวลาทำคลิปลงช่องแน่นอนสบายที่ไหนได้นะครับเวลาชีวิตพังเละเทะเลยฮะผมแทบไม่ได้มีเวลาทำคลิปเลยด้วยซ้ำนะครับโชคยังดีนะครับที่ธันวาเนี่ยเขาทั้งว่างนะครับและเคลียร์เวลาเสร็จแล้วนะครับก็เลยเป็นคลิปอย่างที่พวกท่านเห็นเนี่ยแหละครับนะฮะแล้วก็ผมขอสัญญานะครับว่าจะตั้งใจทำคลิปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่านะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Gone Rogue ได้เติบโตด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอให้สนุกใน dungeon ครับผม